สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast อัปเดตมุมมองการลงทุนรายวันประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มกว่าๆตามเวลาไทยนะคะ ดัชนีดาวโจนส์ดิ่งลงกว่า สองร้อย จุด หลังจากที่ปรึกษาของนายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเสนอให้มีการล็อกดาวน์ภายในประเทศเป็นเวลา สี่ถึงหก สัปดาห์ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดจนกว่าจะมีการอนุมัติและจำหน่ายวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้ค่ะสหรัฐอเมริกาเองนะคะก็ติดอันดับหนึ่งของโลก ทั้งในด้านของจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต โดยมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สิบ ล้านราย และเสียชีวิตมากกว่า สองแสน ราย ทำให้หลายรัฐรวมไปถึงแคลิฟอร์เนียประกาศมาตรการเคอร์ฟิว ขณะที่ผู้ว่าการรัฐเนวาดาเรียกร้องให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านเป็นเวลา สอง สัปดาห์ ส่วนนครนิวยอร์กนะคะประกาศเคอร์ฟิวเพื่อควบคุมเวลาการเปิดปิดให้บริการของผับบาร์และร้านอาหาร ส่วนการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะคะ กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกว่าปรับตัวลงเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันแล้ว โดยลดลงสู่ระดับ เจ็ดแสนเก้าพัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว จากระดับ เจ็ดแสนห้าหมื่น กว่ารายในสัปดาห์ก่อนหน้านอกจากนี้ค่ะ กระทรวงแรงงานสหรัฐนะคะยังเปิดเผยอีกด้วยว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทรงตัวในเดือนตุลาคม หลังจากปรับตัวขึ้นในเดือนกันยายนทำให้ดัชนีดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สามร้อย จุดเมื่อคืนนี้ โดยปิดที่ระดับ สองหมื่นเก้าพันแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด จุด ลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ปิดที่ระดับ สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุด ลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ และดัชนี NASDAQ เองค่ะ ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าจุดห้าเก้า จุด ลดลงมา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ปิดปรับตัวลงเล็กน้อยเมื่อคืนนี้ โดยลดลง ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สามร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งหก จุด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดลดลง สามสิบสาม เซนต์ โดยปิดที่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐได้เปิดเผยถึงตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบว่าพุ่งขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในสหรัฐอเมริกาค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์เองนะคะ ก็ลดลง ยี่สิบเจ็ด เซนต์ โดยปิดที่ระดับ สี่สิบสามจุดห้าสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลทางด้านสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กค่ะ ปิดบวกเมื่อคืนนี้ที่ ศูนย์จุดหก สามเปอร์เซ็นต์ โดยปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนนะคะจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวลดลง ซึ่งเป็นปัจจัยที่ดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาซื้อทองคำนะคะ นอกจากนี้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทำให้นักลงทุนเองเข้ามาซื้อทองคำในฐานะของสินทรัพย์ที่ปลอดภัยด้วย ฝั่งบ้านเรานะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดสามหนึ่ง จุด ลดลงมา เก้า จุดกว่าๆนะคะ หรือประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการซื้อขาย เก้าหมื่น กว่าล้านบาท และทางด้านนิกเคอิตลาดหุ้นโตเกียว ปิดปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบจุดแปดแปด จุด ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นิกเคอิก็แตะระดับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบเก้า ปี เนื่องจากแรงซื้อในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีได้เข้ามาช่วยหนุนตลาดค่ะ ส่วนคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะคะ ปิดเมื่อวานนี้ที่ระดับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกสอง จุด ลดลงมา ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลดลงเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ธนาคารกลางจีนได้เปิดเผยว่ายอดปล่อยเงินกู้ล็อตใหม่สกุลเงินหยวนในเดือนตุลาคม ปรับตัวลงเมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะคะ ทำให้ดัชนีของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ระดับ สามพันสามร้อยสามสิบแปดจุดหกแปด จุด ลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฮั่งเส็งค่ะ ก็ปิดที่ระดับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสามแปด จุด ลดลงมา ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะ ทางทีมเรายังคงแนะนำการลงทุนในประเทศจีนเป็นหลัก จากแนวโน้มของเศรษฐกิจ การเติบโตของภาคธุรกิจทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะคะ โดยกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยก็ยังคงเป็น เค เอฟ เอ China และ Principal ซี เอช อี คิว ในขณะที่ข่าวในเรื่องของวัคซีน อาจจะทำให้เกิดการกังวล แล้วก็การโยกย้าย sector ในการลงทุนออกนะคะ จากหุ้นในกลุ่มของการเติบโตไปยังหุ้นกลุ่มวัฏจักร แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ตามที่เราได้รายงานให้ฟังค่ะ จำนวนในเรื่องของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ และในเรื่องของวัคซีนเองก็การเก็บรักษาเอ่ย การขนส่งเอ่ย ปริมาณการผลิตเอ่ย ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่นอนนะคะ ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของการปิดเมือง แล้วก็การเร่งตัวขึ้นเนี่ยยังมีอยู่ค่ะ เรายังคงมองว่าธุรกิจที่จะสามารถฟื้นตัวแล้วก็เติบโตได้ในอนาคตเนี่ยนะคะ ยังเป็นแนวโน้มการลงทุนที่ดีนะคะ โดยมองว่าในกลุ่มของ e-commerce และก็ Cloud Computing จะเติบโตได้ดี แม้ว่าในระยะที่โควิด สิบเก้า จะหมดไปแล้วค่ะ โดยกองทุนที่เราแนะนำนะคะ ยังคงเป็น One G Com และ Principal G Cloud ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast ประจำวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ